ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Gettingart EP ที่ 45 นะครับ เราก็จะเอารูปกรอบรูปเก่ามาทำเป็นตู้กันนะครับ มีไม้เก่า ก็คือไม้ที่เหลือใช้ครับ เป็นไม้ที่อาจจะมีรอยเลอะรอยซีดบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเปิดเนื้อของมันนะครับ นำกลับมาใช้ใหม่ได้ฮะ นี่ก็เป็นกรอบรูปที่เหลือใช้นะครับ เนี่ยเราก็จะมาหาความกว้างความยาว เพราะว่ากรอบมันแตกก็เลย บริเวณขอบมันก็เลยเอามาใช้เป็นบานกระจกแทนนะครับ เนี่ยเราก็มาหาขนาดกว้างคูณยาวว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มาเช็คนะครับ มีบานพับนะครับ มันก็จะสามารถนำมาใช้ได้ บานพับเก่าๆก็จะมาขัดเอานะครับ แล้วก็ตัดไม้ให้เท่ากับตัวกรอบรูปนะครับ ตัดไม้เท่ากับตัวกรอบรูปกว้างคูณยาว พอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ขนาดของตัวบล็อกนะครับ ตัวบล็อกที่จะเป็นกล่องแขวน จากนั้น mark มันแล้วก็ใช้ตัวจับช่วยครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เจาะตำแหน่ง แล้วก็ยิงสกรูลงไปนะครับ ตามจุด 4 มุม แล้วก็ดามด้วยอันนี้ใช้เหล็กฉากนะครับ เป็นเหล็กที่ซื้อง่ายตามร้านวัสดุก่อสร้าง เป็นเหล็กฉาก ก็ดามข้างใน 4 ตัวเพิ่มความแข็งแรง ตู้มันจะได้ไม่คลอน แล้วเราก็มีปิดแผงหลังนะครับ ยึดปิดแผงหลังด้วยนะครับ เนี่ยตามตำแหน่ง อันนี้ผมก็ใช้ไม้เก่ามาต่อ 3 แผ่นนะครับ เพื่อให้ได้ระยะ จากนั้นก็ถ้าไม้มันเก่ามากๆแล้วก็ขัดเปิดผิวนะครับ เปิดวิธีการก็ใช้เครื่องเจียช่วยนะครับขัดเปิดผิว บางคนก็ใช้กระดาษทรายลูบๆ บางคนก็อาจจะใช้ยูนิเทนนะครับ แต่ถ้าต้องการความดิบก็ไม่ต้องทำอะไร ของผมก็อยากได้ความธรรมชาติของเนื้อไม้นะครับ นี่ก็ใส่บานพับไป นี่ก็มาติดตั้งแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยครับ เสร็จสมบูรณ์ ก็ได้ตู้โชว์เหลือใช้จากกรอบรูปเก่านะครับ ไม่ต้องไปตัดกระจกเพิ่ม แต่ก็แข็งแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆบางคนอยากจะเพิ่มสีสันก็ให้ใช้ยูนิเทนครับ หรือไม่ก็หาพวกสีย้อมไม้ทาอะไรเงี้ยครับ แต่นี่เราถ้าเราอยากได้ความเก่าๆก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ